สวัสดีทุกคนนะครับที่ดูไปทาง YouTube นะครับก็ขอแบบมามอบตัวนะครับ หลังจากที่เปิดช่อง YouTube ไว้แต่ว่าเอาไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เลย ตอนนี้เราก็มีเวลาในการที่เราจะมานั่งทำคอนเทนต์กันเยอะขึ้นแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เบลคงจะขอเริ่มต้นสำหรับการทำก็คือว่าอยากจะมาบอกวิธีการอัดเสียงนะครับของของแต่ละคนนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้เราก็ทำ YouTube ทำ Tiktok ทำ Instagram หรือว่า Facebook มันมีการทำคลิปอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็บางทีเราอาจจะอยากที่จะอัดเสียงของตัวเองลงไปใน iMovie บ้างใน TikTok บ้าง หรือว่าในแอปพลิเคชันอื่นๆ ในการที่เราจะสามารถ voice เสียงหรือว่าอัดเสียงลงไปได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเบลจะบอกว่าเริ่มต้นสำหรับการอัดเสียงสำหรับคนที่อยากจะพากย์เสียงของตัวเองลงไปในคลิปนะครับ อันดับแรกเลย ทุกคนคงคงมี iPhone แต่อันนี้ไม่ใช่ iPhone นะครับเบลใช้ iPhone ถ่ายอยู่ อันนี้มันคือแบบ power bank นะครับอ่ะสมมติว่ามันคือ iPhone แล้วกัน โทรศัพท์ของเราโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีไมค์อยู่ตรงนี้นะฮะ เวลาที่เราจะอัด เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆเลย เวลาคนคนอัดก็จะใช้ไมค์มาจ่อตรงนี้ หรือว่าพูดไปตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยการที่เราปากของเราตรงกับไมค์ของของโทรศัพท์พอดีเนี่ย ข้อดีคือเสียงชัดเจนมาหมดเลย แต่ข้อเสียก็คือมันจะมีเสียงพึบ เช่น พบ เพอเพอพบกัน พบกันใหม่ พบกับโปรโมชั่นพิเศษ โปรโมชั่นพิเศษ พอพาน ปอปา ทุกอย่างพึบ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  เวลาที่เราฟังเราก็จะได้ยินเสียงพึบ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 ในคลิปของเราใช่ไหมครับ เราก็แบบเฮ้ยสงสัยทำยังไงดี วิธีการก็คือ เวลาที่เราจับโทรศัพท์นะครับ อันนี้เราจับแบบนี้ใช่ไหม สัญชาตญาณเราเราคิดว่ามันต้องชัด เราก็ voice แบบนี้เลย ให้เอาออกหน่อยนะครับ <coughs> ให้เอาโทรศัพท์ออกนิดนึงนะครับ แบบนี้ให้อยู่ให้ปากเราอยู่แบบนี้นะฮะ แล้วโทรศัพท์เข้ามาข้างๆแบบนี้ เลียนแบบเวลาที่ไมค์เอ่อของดีเจที่เขาอยู่ในห้องจัดรายการนะครับ ไมค์จะอยู่องศาประมาณนี้นะครับ จะไม่เข้ามาตรงๆ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไมค์จะเข้ามาแบบนี้ เพื่ออะไร เพื่อให้แบบเสียงที่เราพูดออกไป พอพานตัวเพอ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 จะไม่พึบในไมค์นะครับ เป็นวิธีการแก้แบบง่ายๆ อ่ะ คราวนี้เราก็ voice พบกับโปรโมชั่นพิเศษ พบกับโปรโมชั่นพิเศษ พบกับโปรโมชั่นพิเศษมากมาย พบกับโปรโมชั่นพิเศษมากมาย พบกับแฟนใหม่ พบกับสามีใหม่ พบกับผัวใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นตัวอย่างในการใช้พอพานนะครับ มันก็จะไม่พึบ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 แล้ว อ่า ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไมค์ของ iPhone จะอยู่ตรงนี้ เวลาที่เรา voice อย่า voice ตรงๆแบบนี้ ให้ขยับออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ voice นะครับ จะช่วยให้การ voice เสียงของคุณลงไปในคลิปเนี่ย ไม่มีเสียงพึบเพอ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 แบบนี้นะครับ อ่า ที่สำคัญไม่ต้องใกล้ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ ไมค์ทุกตัวของโทรศัพท์นะครับทำมาจริงๆแล้วเวลาที่เราโทรศัพท์ไมค์มันจะอยู่แบบนี้ ไมค์มันไม่ได้อยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นแบบนี้ไมค์ก็ได้ยินเสียงของเรานะครับ อ่า อยู่ประมาณ อุ้ย <laughs> แกล้งนะ อยู่ประมาณนี้พอนะครับ ให้แบบไมค์โทรศัพท์อยู่ประมาณนี้พอ ทริคที่สอง แถมกันไปสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ในการแบบสอนเรื่องของการอัดเสียง ก็คือเวลาที่เราอัดเสียงเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะเห็นใช่ไหมครับ เวลาที่นักพากย์แบบ professional เขาจะใส่เป็น headphone ใส่เป็น headphone แบบสองข้างแบบนี้ เขา เขาได้ยินเสียงอะไร เสียง สิ่งที่เขาได้ยินคือเสียงของตัวเขาเองนะครับ เวลาที่เขา voice อย่างเบลไปพากย์เนี่ย เบลก็จะได้ยินเสียงตัวเองอยู่ในหู โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เวลาที่เราได้ยินเสียงตัวเอง จะทำให้เรา control control ควบคุมเสียงของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น เขาก็เลยแบบ เขาก็เลยแบบว่าต้องขอฟังเสียงตัวเอง อย่างเบล เบลก็ต้องฟังเสียงตัวเองว่า เอ้ย มันเป็นยังไง มันเพราะไหม มันแข็งไปหรือเปล่า มันนุ่มหรือยัง หรือว่ามันควรจะปรับตรงไหน เราต้องได้ยินเสียงตัวเอง เราถึงจะปรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการ voice อันนี้เป็นทริคนะครับ ให้ปิดหูข้างนึง ปิดหูข้าง ข้างที่เราแบบข้างนี้ก็ได้ และเวลา voice เวลาพูดเนี่ย เราจะได้ยินเสียงตัวเองก้องๆอยู่ใน อยู่ในหัวของเรานะครับ มันเป็นเหมือนแบบแทน headphone ได้ เวลาที่นักร้องว่า เอ๊ะ ทำไมเขาต้องแบบอุดหูข้างนึงเวลาร้อง คือเขาต้องการที่จะได้ยินเสียงตัวเองว่า ว่าตัวเองร้องอะไรออกไป ใช่ เบลก็จะอุดหูข้างนึง พบกับโปรโมชั่นพิเศษมากมาย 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 เบลก็จะได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยก้องอยู่ในหัว แล้วเบลก็จะแบบปรับได้ว่า เฮ้ย เบลควรจะเบาลง เบลควรจะแบบนุ่มขึ้น เบลควรจะมาในโทนไหน มันจะเหมือนแบบทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองแบบชัดมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สำหรับการใช้ไมค์จากโทรศัพท์มือถือ การอุดหูหนึ่งข้างนะครับ เพื่อให้ตัวเองได้ยินเสียงของตัวเองนะครับ จะได้แบบอัดเสียงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ลองเอาเทคนิคของเบลไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ใครชอบทริคแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ subscribe กดกระดิ่งริงๆ ช่อง Bell Pichitchai ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปในการพากย์คลิปอื่นๆอีกมาให้ดูกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุก subscribe แล้วก็การติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ดีใจที่เราได้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ